เสียงหวานมาก สวัสดีครับผมสายนิมิสิครับ วันก่อนใครพลาด ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ไป ไม่ต้องเสียใจ ขยับไปนิดนึงมาเล่น ดับเบิลยู สามสิบ ดีกว่า <laughs> คือผมชอบไม้หลังนะครับผม สวยมาก เป็น Rosewood นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวนี้ก่อน จริงๆ ผมไม่ค่อยมีเวลาลงวินเทจให้เลยช่วงนี้ มัวแต่ขายมือหนึ่งอยู่ <laughs> ขายแพ็คค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ต่อวัน เลยไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวฟังเสียงคร่าวๆของตัวนี้ก่อนแล้วกัน เสียงหวานมาก เนี่ยที่ผมชอบ Morris คือมันไม่ใสโดด ซาวมันยังอุ่นๆอยู่ โอ้เสียงดีมาก Morris ไม่ผิดหวัง โอเค อ่า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับผม Made in Japan ฝากด้วยนะครับผมตัวนี้สวย อ่า ริ้วรอยบ้าง อาจมีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลา มันก็นักรบย่อมมีบาดแผล ถ้าใครไม่อยากให้มีริ้วรอยเลย ไปหามือหนึ่งเล่นได้เลยนะครับผม โอเค แต่รุ่นพวกนี้ไม่ต้องหาหรอก มือหนึ่งเขาเลิกผลิตหลายปีแล้ว ไล่จากหัวเลยแล้วกัน หัวสวย โลโก้เหลืองเหลือเต็มนะครับผม binding รอบหัวสวย ข้างหลังลูกบิดเดิมๆ โอเค ตรงขอบขอบก็อาจจะมีบ้างนะครับผม เล็กๆน้อยๆทั่วไป อย่าไปซีเรียส นักรบย่อมมีบาดแผลครับผม ข้างหลัง อ่า คอด้านหลังสวยเลย ข้างหลังผมชอบไม้ rosewood ของ ดับเบิลยู สามสิบ มากเลย ไม้มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม อ่า สวยมากนะครับ นี่ อ่าข้างหลังเต็มที่ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผมไม่ค่อยมีริ้วรอยมากเอ่ออะไรเอ่ย เล็กๆน้อยๆนะครับผมนิดเดียวเห็นไหม อ่า ข้างๆสวยเลย เป็นไม้โรสวูดสวยมากเลยนะครับผมนี่ ดับเบิลยู สามสิบ คนเล่นเยอะมากบอกไว้ก่อนข้างหน้าสภาพสวย ไม้เข้มเก่านะครับผมเก่าสวยมากเลยไม้มันเข้มมันก็ถามว่าอาจจะมีริ้วรอยไหมมันก็ต้องมีแหละมันเอ่ออย่างพวกประมาณช้ำบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆทั่วไปอย่าไปซีเรียสนะครับอ่าแบบตรงนี้ คือผมอะเวลาขายของอะผมจะชัดเจนนะเวลามีอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไปผมก็จะแจ้งเท่าที่ผมเห็นนะครับผมอ่ะอย่างอย่างตรงนี้มันก็อาจจะมีพวกรอยสติกเกอร์จางๆเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม อ่าประมาณนี้ จริงๆ ดับเบิลยู สามสิบ อ่ะคนเล่นกันหกกว่าแล้วนะ ยิ่งสภาพดีๆด้วยอ่ะมีเจ็ดกว่าด้วยซ้ำไป สาย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายให้ใหม่แต่สายตัวนี้มันก็สายที่มันติดมามันก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยดีกว่าแต่สายมันยังใหม่อยู่นะสายยังดีอยู่ โอเค ทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายกำลังพอดีนะครับผม เสียงดีมาก ดับเบิลยู สามสิบ น่าเล่น กีตาร์เก่าๆอ่ะเนื้อไม้มันแห้ง sound มันเปิดเล่นแล้วมันไม่น่าเบื่อ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมท่านได้สนใจพร้อมปิดก็ทักแชทปิดได้เลยเอ้ยไม่ใช่ ห้าพันสี่ร้อย พอ ห้าพันสี่ร้อย อ่าราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำค่าส่งเอ้ยมัดจำเหมือนเดิมห้าร้อยบาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มแล้วก็พร้อมมัดจำเท่านั้นนะครับผมถ้าลูกค้าขอจ่ายปลายทางทีเดียวขออนุญาตผ่านจริงๆทุกวันนี้เกรียนมันเยอะนะครับผมเกรียนเยอะมากทุกวันนี้ <laughs> ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนแล้วก็พร้อมมัดจำเท่านั้นอันนี้ต้องขอโทษจริงๆถ้าใครจะเข้ามารับที่บ้านต้องโทรมาก่อนบางทีผมก็ไม่ค่อยอยู่บ้านแพ็คของแพ็คอะไรผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้ามัดจำแล้วเข้ามาเอาที่บ้านผมให้เต็มที่เลย ได้ครับมัดจำห้าร้อยก็มารับของที่บ้านก็ได้ซอยท่าอิฐสิบแปดนะครับผมหรือถ้าใครลังเลอยากจะเข้ามาเลือกคือผมไม่มีให้เลือกนะ สินค้าบางทีเรายังไม่ได้เซ็ตยังไม่ได้ทำความสะอาดอันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับผมโอเค ฝากด้วยครับผม Japan สวยๆใครพร้อมก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยราคาและรายละเอียดตามที่ผมแจ้งไว้ให้เลย ห้าพันสี่ร้อย นะครับผมถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์ได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์เชื่อผมถ้าสนใจพร้อมที่จะปิดพร้อมที่จะซื้อจริงๆทักแชทส่วนตัวเลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับฝากด้วย ดับเบิลยู สามสิบ Made in Japan ขอบคุณครับ